Yeah. เอ้ย แป๊บโอเคโอเคโอเค นะ ไขเล็กน้อยแค่ไขเล็กน้อยก็นึงว่าได้ เออ จอกระตุกจอกระตุก มา เล่นตัวใหม่ เช้า เอสเวสคอติ ไอเข้มนี่เลย ต้องเส้นนี่เลย ประหยัดประหยัดไปก่อนนะนี่นี่นะ ความกล้าความกล้างว่ะ ระยะ ปัดเลยอ้าว
<coughs>
ทำไมหูออกข้างเดียว พูดดิ
อะไร
อ่ะพูดอีกรอบดิ
อะไรวะ
อ่ะพูดอีกรอบนึง
อะไรวะ
ทำไมมันดังข้างเดียววะ
อะไร
โอ้ตอนนี้เสียงมึงดังในหูกูข้างเดียว มึงเข้ามาในหัวกู
เออ
มึงเป็นใครเข้ามาในหัวกูได้ยังไง
กี่
<coughs> อยากตึง ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ <laughs> กลัวกลัวกลัว
มึงอยากดูมึงอยากดูแชร์หน้าจอกูนะ กูจะดูที่ไอ้ไม้มันส่งมาเนี่ย
อะไรส่งอะไรมา
มึงดูในมือถืออะ
ไม่เอาอ่ะ เป็นเกม
เนี่ยตุ๊กตารับเบอร์มันเนี่ย
เออ เออ อยากได้ใหม่ๆไงหนุ่ม ซื้อให้หน่อย ซื้อใหม่ๆให้หน่อย
ไอพี่แฟน ติดเกมนี่จังวะ พี่แฟน
ร้อยเจ็ดสิบบาทซื้อให้หน่อย
ซื้อดิ <coughs> เอ้าเน็ตกูหลุด อ๋อไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ปูนปูน โอ้อุ้ย หน้าเอ็ดวิน
ดู
หน้าเอสหน้าเอสเอส เอ อะไรนะ เอดใน ในไพ่มันเรียกว่าอะไรนะเอดหรือเอส
เอ็ด
เอดนะ
เออเอ็ดเลย เอ ซี อี เลยเอ็ด
A C E เดี๋ยวตัวอะไรวะ ไม่ใช่แท็ปเปอร์ไม่ใช่ลีนไม่ใช่
ไม่ให้สเกอร์โคตรเล็กอะ
อะไรอ่ะ มา น่าจะเดอะเลด คิดว่า เป็นไปได้สูงที่จะเป็นเดอะเรด แล้วมีแมงวันในห้องกู มาเดอะเรดจริงด้วย เสร็จแล้วเครื่องไหน yes ล้มไหนอ่ะ
อีกรีบ
ล้มโอ้ล้มนู่น
แล้วก็กล้วย
เฮ้ยเดินไปดิ ไปเลยเพื่อนเฉลยเฉลยเฉลย โอ้ my god กูโดน ไปดิ ไม่เอาฮะ มันไม่สู้ เดเรทตัวนี้มันไม่สู้ เฮ้ยมันซ้ำด้วยตัวนี้ เดเรทตัวนี้ ตัว อ๋ออยู่นี่
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เล่นวะเนี่ยเบคไม่ดูคองกูเนี่ย
โอ้บริการรวดเร็วทันใจนะครับชอบมากเลย
มันโอ้ ดูด้วยดิหิวด้วยดิ
เฮ้ยอาทิตย์นี้มันจะเอาอันนี้ออกแล้วใช่ไหมอีเวนต์เฮียเนี่ย
เออกูมึงเข้ามาช่วยกูดิเดี๋ยวรอมันจะเริ่ม
พ่อมึงเฮียเลยนั่นน่ะ เชื่อมันฟังยังต้าได้เหรอไอ้เฮีย เป็นคนยังไงวะ
ตายตายอุ้ยอุ้ยสวย เดี๋ยวมันต้อง
มันฟังยังต้าไอ้เฮียเป็นไปได้พี่กว่านั้น
เปิดร้านอีกเหรอวะ
มาก
จริงๆใสๆน่ารักน่ารักเบลๆ
แปดล้าน
เฮ้ย
ฟังยังต้า
หายละ
เออล้านสอง
อ่ามาจากไอซูเกะจูดอลล่ะ
อันนี้ร้อยล้านยังแพงกว่าเลย มีร้านเดียวเองจ้ะ
ไม่ใช่เด็กแล้วครับคุณแม่เป็นดีแล้วลูกสาวเด็กรักลูกสาวแม่แทบแย่ แต่อ่าไม่ปลื้ม เออไอ้ต้นหูช้างกูได้ไปแล้วเนี่ย
เออมันมีอีเวนต์ใหม่มา มีอีเวนต์ใหม่มา
แล้วไอ้ต้นโรเซ่ดีไลท์เนี่ยกูได้มันเป็นห้าหกอันแล้วไอ้เหี้ยได้อย่างเยอะ
เออเนี่ยแล้วฮันนี่ซัคเคิลกูทำบั๊กมันไม่ใหญ่สักทีนะ ดูดิแค่เนี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ต้นหูช้างเนี่ยดูแค่เนี้ยไม่น้ำหนักเป็นสี่สิบสามสิบโลแล้วนะแค่เนี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยของกูมันยังไม่ใหญ่เลยของกูทำใหญ่ไม่ได้
ซื้ออะไร
ต้นหูช้าง มันไม่ใหญ่
อืม เอสสี่
อะไรคือซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
เอาเอสสี่ มันมือหนึ่งอีกไอโฟนสามหมื่นสองหมื่นหมื่นสองมาได้
เฮ้ยทำไมเดินไม่ค่อยไปฮะ W เนี่ย
ซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอบ้าน
รอซื้อสิบเจ็ดไป
บัง ตึงตึงเอา
เราไปไหน
ไม่แหลกแหลกแหลก
ไอ้หนุ่มไม่ตอบกูยังงอนละ
อุ้ย
เออไอ้เหี้ย
เราไปไหน เอาใหม่แล้วมือสองซื้อมามีปัญหา ก็รอแล้วกัน
เฮ้ยมันหายตัวบ่อยจังเลยครับ
เร็วเร็ว
อยู่นะอยู่
นั่นไงอีกละ
อุ้ยสวย อุ้ยมันปั่นทุกคนเลยวะ
รายงานจากแข่งอีกละ พูดอะไรให้ชัดๆแบบว่ามั่นใจหน่อยดีว่า
สิบเก้าล้านเอ้ยรอติดบัฟเยอะๆแพงสิบสี่ล้านเนี่ย
ปั่นสามเครื่องเลยเนี่ย
อันนี้สองแสน
วันนี้ก็หิวเหมือนกัน
สี่ล้าน เฮ้ยแรงว่ะ
เฮ้ย
นี่ต้องเอา Lightning Rod มาตั้งเลย
เห็นมันมีอะไรนะไอจีใน ไม่ใช่ในไอจีในหรอวะ มันมี Grow a Garden เอ ไอ ในไอจี
เออ
บอกว่าวันนี้จะมาทำอะไรนะ วันนี้มาพาดูสวนนะครับติดสถานะเยอะเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอีกโอ้อีกสี่สิบปี นะ ไอ้ไอ้ลุงลุงอะไรชื่อลุงพีเหรอ
เออใช่
ไอ้ลุงเหี้ย กูเห็นอยู่ เล่นเกมนี้ดีกว่า วันนี้วันขอบคุณพระเจ้ากูก็ว่าทำไมมันอัปเดตที่อะไรของมันวะ
นี่มีไม้วนอยู่ตรงนี้มีไม้ทำลายไหมเนี่ย นี่บน ข้างบน
อืม
นี่ข้างบน เฮ้ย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 
เฮ้ยได้ที่ได้แล้วได้แล้วเลเซอร์แพน
ระแวงระแวง
เลเซอร์แผ่นเอ้ย เอาไอ้แบมบูออกไปเลยไป
อ้า ปั๊ม ปั๊มโอ้ shit โอ้ซ้ายกู ชิตกใจหมด
อะไรวะเนี่ย เรื่องแมนไหมก็
สเตจสอง ยังไม่ได้ใช้ตายยากเลย
อะไร
โอ้ยมันเอาอ่ะ เฮ้ยกูโดนเฉยเลยมา
ไอพัดมาไล่เกมแล้ววะ
บ๊ายบาย
เรียบไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูกล้องกูคนเดียวนะเว้ยเดี๋ยวไอพัดมึงอย่าเพิ่งตลอด
เดี๋ยวเรา
ไปละไปละ
เออ <coughs> ต้องรีบเปิด
นี่เนาะมีมีคนไอ้นมกล้องมึงหมุนไม่ใช้จอหมุน โอ้อยู่นี่อยู่นี่
อะไรมิวสิกเหรอ
โนโนโน นี่น้อง
เสีย
อ๋อ
ยังตึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมันหัวมันเทียบกับมึงหัวโคตรเล็กอะไอ้ไอ้ หัวมันประมาณกำมือมึงเองอะไอ้เหี้ย
กูยังตึง
ไม่ไม่
มันไม่พูดได้ยังวะเก้าอี้วะไอ้มิวสิกพูดได้ยัง
ยัง ยัง
ยังไม่ได้อีกเหรอ
โอ้ย
ไม่มึงสอนเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากูไปบ้านมึงแล้วกูเจอมิวสิกกูจะสอนให้มิวสิกเรียกมึงว่าไอ้ไม้โอเคไหม
ไม่เห็นมันบางโอ้โห โอ้โหแล้วตรงไม้ไม่มีใครมาไม่เป็นไร ไม่ใช้ตายยากนะกู
ให้น้องให้ให้หลานเรียกมันว่าไอเลย
นี่มาละ
ถ้ามันแหลกจังเลย
โอ้ตะกี้กำปังขึ้นที่นอนอะ โอ้จะให้นั่นสิวะ
เอ
โดน้
ยเมาเมาเมา
โดน โดนกำปังขึ้นที่นอนเลยอะ
เราไปขว้างนอน
เฮ้ยเมาเมาเมาไม่จริงเมาแบตจะหมดโอ้ชิต โอ้ my god โอ้โหแล้วมันช่วยเร็วอีก ก็
พี่พี่ที่แสนดีไงหนม
พี่ชายแสนชั่ว
โตไปมันจะแกล้งกูเนี่ย
โอเคละ
เออ โดนมิวสิกแกล้งเนาะ
โดนแน่เท่าไปมันคิงโดนนี่ เอาอะไรอ๋อเสร็จแล้วเหรอ อ๋อมันมีโทเทมอันนี้
เราเรียกว่าอันไดยิงเนาะ
ไม่ใช่ โทเทมไอ้ตีทีเดียวล้มอ่ะ รักษาไปหนึ่งเพื่อนใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ ไม่ดิไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวมัน โอ้ ถ้ารักษาเดี๋ยวมันตีทีเดียวล้มเดี๋ยวไม่ได้ใช้ไปอ่ะ แต่ตายยากไม่ได้
มึงรอลุ้นช่วงเอากูได้ไปกูได้ไปแดกชาบูมึงหรือเปล่าเนี่ยแหละที่ตอนนั้น
วัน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 ที่สิบนะไหมวันที่สิบนะ
อืมก็กูไปมึง
โอ้ยกดตายยากแล้วทำจริง
แล้วแล้ววันที่สิบกูจะรอดูหนังด้วย
โอ้ยเหี้ยลืมเปิดไมค์แม่ง
เออมึงจะเอา มึงจะเอาอะไรมึงจะเอาอะไรของมึงเอาของฝากอะไรไหม
ฟิว เออเอาไม่รู้รู้แต่มึงเอาอะไรมาไอไอไอเจียวอะไอฟิว วันวันเกิดกูไปซิเฟสแทนนะ ไม่กูดับปะเนี่ย
กินอะไร
อืม
มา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 
ไปกินชาบูนะซิเฟส
แพงไหม
ก็น่าจะแพงอยู่สองเก้าเก้าสามเก้าเก้า
บังให้มันบังให้กูบังให้
ไอ้เหี้ยกูจะทำไอ้เหี้ยไม่มีรั้ว ไม่มีรั้ว จะได้รั้วอย่างมาก อย่างมหาศาล กูทำบั๊กเนี่ยไอ้ทูแคนอ่ะ มันมันไอ้ทูแคนมันมันจะติดอยู่ในกรงใช่ไหมแล้วมันแล้วมันจะออกไปไม่ได้ไหมหนุ่ม
เออ เยี่ยม
เอาจะเอาใช่เหรอ
เออมันมันไม่คือมันมันมันจะทำให้แบบพืชที่มันอยู่ภายในระยะนั้นอ่ะ
อุตส่าห์อุตส่าห์
ทูเคนมันแบบมันมันเดินทะลุไม่ได้อะ
โอ้ อ๋อมันมันมันทะลุไม่ได้เหรอ
ทะลุไม่ได้
มันเขาจะแก้พวกนี้เราต้องรีบรีบทำมันเนี่ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูให้ดู
โอ
เนี่ยเนี่ยขนาดกูวางขนาดมันเดินวนอยู่แค่นี้เลย
้ จุกเยอะมากเลย
เชจอขึ้นมาก่อน
โอ้ my
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันจะเดินใช่ไหมไอ้อันนี้อันนี้มันเดินออกได้เว้ย
นี่เอา
ทีนี้ต้องเอาพืชวางในระยะเนี่ย
อ๋อเออ
เนี่ยมันจะอยู่ระยะเนี่ย
เอ้ยมึงมึงหามึงหาทูแคนไงวะไอ้ระดับแรใช่ไหม
เออโคตรกาก
เฮ้ยแต่มันดีนะเว้ยเอาไปทำไอ้น้ำเงินอ่ะดีนะเว้ย
เอ้ย ตกใจหมด
เนี่ยไอ้ว่ามันจะเดินมันนี่มันเดินสวนเลย มันเดินไปไม่ได้ เห็นไหมมันมันติดแล้วก็เดินกลับ กูเลยจะหารั้วเนี่ยไอ้รั้วเนี่ยไอ้รั้วนี้ดีเว้ยมันจะทำให้สัตว์ทุกตัวมันไม่ออกไปไม่ได้
อ๋อไปกันสัตว์เลย
เออ บักนี้กลัวมันไม่ได้เอาออกหรอมั้ง
เอาออกเอามันมันจะแก้มันจะแก้พวกนี้ แก้เอยถ้าบั๊กบั๊กทูแคนนะแต่บั๊กบั๊กที่มันทำให้สัตว์ไม่ออกเนี่ยไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าแก้น่าจะเป็นเกมตั้งใจทำ
ไอ้ไม้ลองพูดหน่อยเพื่อน
ไม้มันน่าจะปิดไม้วะ
อ้าวไอ้เหี้ยออกไปแล้วออกไปแล้วไอ้เหี้ยออกไปตอนไหนวะ
กูไม่รู้นะ
ได้ตายยากจะได้ตายยาก
เป็นเฟซใช่ไหม เล่นตัวพี่หวานบอกเล่นตัว
อืม
หายละไอ้หนุ่มเข้าเซิร์ฟวีกูนะอย่าลืมนะ
ตายยากจะได้ตายยาก มันไม่ได้ตายยากให้เลยอ่ะโอ้ my ไม่เข้าใจทำไมมันไม่ให้ตาย โอ้ย ตายยากสักอันก็ไม่ให้ไง
อาจจะเป็นเพราะดวงดาวเธออาจดูแลเธอดวง
โอ้ ย
ใจ อาจไม่วันไหน
แดง
พบในบางด่าน ป่าดูแลเธอความ
มันไม่ให้จริงนะเนี่ย เกิน
เออเหี้ย แล้วมึงทำยังไงให้สวนมึงลงมึงลบทุกอย่างออกไปหมดเลยเหรอ
เก็บเด็ก
อ๋อมึงค้าเรื่อยๆเหรอ
กูนั่งคราฟเนี่ยเออ นั่งคราฟทั้งวันอ่ะ
เดี๋ยวกูไปเข้าเซิร์ฟมึง เดี๋ยวมึงทำไมทำไมกูไม่เห็นเซิร์ฟมึงวะ
โอ้ยตายยากแล้วอ๋อ
อะไรวะ เกิดไว้นี่นะเว้ย ไอ้บอกต้อง add ชื่อเพื่อนเข้าอ่ะ add อีกเหรอชื่ออะไรวะ
เจ็ดเอ็ม
นี่ดูดูนี่กัน
อ่ะเห็นปะ
พี่จีไม่มาสักทีอ่ะ
เป็น ชื่อเฮียอะไรวะลืม
ส่งมาในดิสเหรอ
อืม
นี่ไงเข้ามานั่นแหละอีพี่หวานเนี่ยต่อยแม่งยังไม่เนี่ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ตอนนี้น่าจะ เอ่อสปริงแท็บ ไม่ น่าจะเป็น เอ่อทิกเตอร์ น่าจะทิกเตอร์หรือไม่ก็เอ่อ เดเลตอีกรอบหนึ่ง เป็นเดเลต เป็นตัวประจำอีเวนต์ อยากได้ไม่ใหม่ ไม่ครับ มิกกี้เมาส์ มิกกี้มูส อ้าว ด่านใครไม่รู้ น่าจะลินหรือเปล่า ต่อสายชาร์จกัน ฆาตกรเกิดฝั่งนู้นน่าจะ ไม่ลิน หรือเปล่า โอ้ยสิ่งอย่างนี้ มันคือปกติหรือเปล่า ตัวอะไรทำไมเสียงคุ้นจังเลย ปกติอะ มีลูกเพลง ไม่ลูกเพลงว่ะ The Nerd อ๋อไม่ใช่ ตกใจหมด อ๋อเสียงอย่างนี้คือด็อกเตอร์ไหน โอเค คิว ต้องหาแท่นนั่นก่อนแท่นบูชา บูชาร้าย มันไม่มีแท่นบูชาร้ายเหรอ มันต้องมีที่เป็น skill อะ ไม่ให้จริงเหรอแท่นบูชาร้าย ไปปั่นที่อื่นนะ อยากปั่นเครื่องที่มันเร็วๆอ่ะ เพื่อนแป๊บนึง ไม่ให้จริงๆเหรอ เฮ้ยทำไมมันชอบอย่างนั้นน่ะ เท่จัง รวดเร็วเลยแหละ เฮ้ยมันเท่อะ เอ้า โทษ ไปเล่นกับด็อกเตอร์ ฉันยังไม่มี ที่ฉันมีอะไรกับ ฉันมอบพลังจริง โอ้ เออ โอ้ย โอ้โห มันเครียดมันเครียด โอ้ย เออเพื่อนปั่นเสร็จพอดี เอ้า มันรักษาไม่เสร็จด้วยเหรอ อืม ไอ้แมวอะเอาเก็บมาด้วย รอดออกมา เล่นเป็น killer ตาย แล้วเมาส์ฉันมีไหน เออ